ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยพบกันอีกแล้วนะครับเนาะกะ มื้อนี้ก็จะเอานกมา นี่แหละครับลงสนามอยู่สวนอีกคือเก่า กะบ่ได้ไปทางไหนครับผมมื้อนี้ กะเมื่อวานไปป่ากับอาจารย์ใหญ่เฮากะ ถือว่าโอเคครับ นกมัน ล่างต่อโดนมันกะถือว่าเล่นได้ ยังมาทันคือเก่านะครับเนาะเออ ทางนี้เขาก็เลยสิออกเรื่อยๆครับผมเอามันออกคือเก่าละ ซ้อมเรื่อยๆครับซ้อมทุกมื้อ กะ แดดอยู่ครับตอนเนี้ยนี่ครับร้านไซเฮาผมก็แต่งไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ หดน้ำหดหยังไว้เรียบร้อยครับ ตอนนี้มันยังแดดอยู่ เดี๋ยวก็ห่มๆจังน้อยครับก็สิทำการ เอาออก ลงดิน นกเขากะ มื่อนี้เอาใส่กล่องของเจ้าบองหลามาครับมื่อนี้ กล่องมีหลายใบครับกล่อง คิด หยิบใบได้ใบใดก็เอาใบนั่นแหละครับมา <laughs> มีกล่องอยู่หลายใบอยู่กล่องผมก็เลย มักสะสมแน่อยู่ครับ อ่านกตัวนี้นะครับเนาะกะถ้ามีคุณพ่อหรืออาจารย์ท่านใดสนใจนะครับเนาะผมกะสีแบ่งครับ อ่าในราคา หกสิบห้าใบแดงรวมส่งนะครับเนาะ อ่าราคาซื้อมากะ ถือว่าหลายกว่านี้อยู่ครับผมมีเรื่องจำเป็นนะครับเนาะที่สิแบ่งเพราะว่า เนื่องจากวันที่ห้าผมสิไปทำการสอบภาษา เกาหลีนะครับเนาะอยู่อุดร มันก็ยังว่าครับการเดินทางมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะครับเนาะ ซึ่งเหลือตัวสุดท้ายนี่แหละครับที่ผมสิ แบ่งออก เพราะมันจำเป็นอีหลีครับ ที่จริงกะ สิบ่แบ่งดอก แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่ออาจารย์ท่านไหนมัก หรือว่าชอบนะครับเนาะ จังเอาครับบ่มักบ่ว่ากันครับกะถือว่าเบิ่ง ถือว่าชมไปน้ำกันแต่ว่าสำหรับ คุณพ่ออาจารย์ท่านใดที่สนใจและอยากได้อีหลี ติดต่อสอบถามเบอร์โทรกันเหมือนเดิมครับผมใต้คลิปนี้ละ เดี๋ยวสิรอแดดอ่อนจักหน่อยครับผมมันก็สิเอาลงดิน แล้วก็ให้ได้เบิ่ง อีกคือเก่านั่นละนกกับบ่มีปัญหาหยังครับผมผมก็รับประกันอยู่แล้วทุกกรณี เออขันเอาไปแล้วบ่ขันยินดีคืน คือเก่าครับผมรับประกันก็คือรับประกัน อ่าสำหรับคุณพ่ออาจารย์ท่านใดที่ว่าอยากได้หรือว่ามักนะครับเนาะ ก็มีแบ่งครับผมเป็นตัวสุดท้ายเพราะว่าหนึ่งผมจำเป็นที่จะได้แบ่ง ที่จริงก็อยากเก็บไว้อยู่แหละครับ แต่ถ้าหลังวันที่ห้าไปกะบ่แน่ครับอาจจะบ่ได้แบ่งอ่า เพราะว่าแต่ว่าที่แน่ๆนะผมจำเป็นครับเพราะว่าวันที่ห้าผมต้องเดินเดินทางไปอุดรนะครับเนาะไปสอบภาษาเกาหลีมันต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเนาะโดยการอันดับแรกละเติมน้ำมันรถก่อนแหละครับผม ซึ่งน้ำมันรถไปกลับกับสิพันหนึ่งพุ่นละ มันจำเป็นนี่ลีครับคุณพ่ออาจารย์ท่านใดพ่อสิซอยได้หรือว่า เอาไปเลี้ยงต่อใช่ครับนกก็เอาไปผสมก็ได้ครับผมต่อก็ได้เอาไปผสมก็ได้ เป็นนกเกรดพ่อพันธุ์พุ่นละครับนกตัวเนี้ย แต่ว่าถ้าเอาไปต่อก็ลากอีกจังน้อยครับมันจังสิคือเก่า ก็สิลากอีกจังน้อยก่อนเดี๋ยวมันก็คืนฟอร์มครับผม นกมันล่างต่อไปโดนเพราะว่าถึงมัน ตอนมันอยู่ในกรงผสมพอถ้าออกจากผสมมามันก็ผมก็มาพักท้ายขนอีกบัดเนี่ย ซึ่งขนาดว่าพักโดนมันก็ยังขันครับผมก็ถือว่ามัน อ่าปากเบาดีอยู่ใส่ได้สำหรับคุณพ่ออาจารย์ท่านใดที่จะเอาไปลากก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมเพราะว่าผมมีเรื่องจำเป็นต้องได้ใส่งบ ในการเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวก็แดดอ่อนจักหน่อยครับผมนั่นแหละผมจะตั้งกล้องมาแล้วนั่นผมเฮ็ดไว้แล้วนะ หมองเก้าแล้วครับผมเดี๋ยวผมก็จะตั้งให้เบิ้ง อ่าขันจังไหนจังไหนก็จะเอาให้เบิ้งจาก นิดๆน้อยๆเพื่อเป็นคลิปในการตัดสินใจครับเพราะว่าหนึ่ง เป็นอย่างผมคือต้องเอามาลงดินขันให้เบิ้งเพราะว่าหนึ่งมันเพิ่มความชัดเจนครับ อ่านกบางตัวนะครับเนาะ อยู่ชั้นโพดตะอยู่ชั้นครับไทยไทยคลิปตั้งแต่ขันตะคูอยู่ชั้นก็ได้ขายก็มี แต่ว่าสำหรับผมแบบนั้นก็ก็ได้ขายคือกันแต่ว่าอันมูใดราคาที่มันหลายๆบาทผมสีเน้นความให้มันให้มันชัดเจนก็เก่าครับผม ซึ่งพวกนกฝึกนกเอะพร้อมฝึกจังเสียเฮาก็ถ่ายคลิปตั้งแต่อยู่เทิงชั้นตอนมันขันมันเหียกมันคูอยู่ชั้นมันก็ได้ขายแล้วครับ แต่ว่าขันแบ่งนกที่ว่าเอาไปต่อไปเล่นนี่เออมันต้องเอามาถ่ายให้เบิ่งอยู่สนามจริง ซึ่งก็ ออกจากหมู่บ้านมาประมาณหนึ่งกิโลครับผมก็มีนกเขาไฟนกเขาชวา ก็สิพ่อให้มันได้ขันใส่อยู่ละคิดว่า เพราะว่ามันมีนกคูหนึ่งอยู่นี่บ่รู้ว่ามันไปทางไหนตอนเนี่ยเดี๋ยวยามมื้อแลงพุ่นละมันจังสิกลับมานอนหม่องเก่าก็ไผ่นี่ นะครับแต่ว่านกเขาไฟนกเขาชวาก็พอมีบินไปบินมาอยู่ อ่ะส่วนสิเป็นจังไดนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิ อ่าลงดินตั้งกล้องให้เบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวไป รับชมน้ำกันครับผม อืมครับผมกะ ตั้งเบิ้งหานาทีครับผม ประมาณห้านาที ครับผมกะ ตั้งให้เบิ้งประมาณห้านาทีกะนี่แหละครับ เสียงคู เสียงขันอ่า คุณพ่ออาจารย์ท่านใดมัก หรืออยากได้ไปลากต่อเนาะครับเนาะ กะตามนี้ครับผม กะถือว่าเอาลงดินให้เบิ้งเพื่อเพิ่มความชัดเจนนะครับเนาะ อ่าเอาลงดินเพิ่มความชัดเจนเพราะว่า ถ้าไทยแต่อยู่ชานหรืออยู่ในบ้านมันอีกจังหนึ่งครับ อันนี้นี่เอาออกมา เอาถามว่าทงร้อยเปอร์เซ็นต์บ่กะ มันเป็นน้าตีนบ้านแหละครับเนี่ยเอากะประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นถนนติดหวยนะครับเนาะนี่ ป่าข้าวโพดครับทั้งหลังเป็นไฮนา อันนี้เป็นสวนที่ว่าตากับยายเราล้อมหัวไว้ครับของผม นี่ ประมาณนี้ครับ นี่แหละไม้รอบๆอ่าเดินนี่ที่เขาใส่ อ่าคุณพ่ออาจารย์ท่านใดอ่าสนใจนะครับเนาะ ติดต่อสอบถาม ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรอันเดียวกันครับผม อ่ามีเรื่องจำเป็นที่สิแบ่งเขาก็ต้องแบ่งกันไปครับผม อ่าในเมื่อ อ่ามีอาจารย์หรือว่าคุณพ่อท่านใดสนใจอยากได้ ติดต่อโทรมาสอบถามกันได้ครับผมกะ นี่นะครับประมาณนี้ครับ ติดถนน ครับผม ตั้งกล้องนี่นะครับมันตั้งโดนไม่ได้ครับเดี๋ยวโทรศัพท์ผมก็ฮอนแล้วตอนเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ อ่าลงแบงนก อ่าให้คุณพ่ออาจารย์ ทุกท่านทุกคนที่สนใจครับกับ ราคาหกสิบห้า หกสิบห้าใบแดงรวมส่งครับผม อ่าราคานี่ราคาเดียวเท่านั้นครับผม ก็ประมาณนี้ครับกับคลิปนี้นะครับเนาะอ่าผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับสิได้เฮ็ดคลิป เกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่าวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ